อ่าฮัลโหลโอเคนะครับวันนี้ก็มาไวนิดหนึ่งนะครับเป็นเช้าเย็นเลยแล้วกันเนาะก็อันนี้นะครับมาจะมาสรุปอัปเดตที่มันแอบอัปเดตเมื่อคืนเนี่ยครับก็มันใหญ่ไหมมันผมว่ามันน่าจะกลางๆนะเพราะว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีแอบปรับเปลี่ยนอะไรโดยที่ไม่แจ้งหน้าเว็บนะครับ <laughs> รู้หรือเปล่าว่ามีอะไรหายไปบ้างนะฮะก็อันนี้พี่โดนมากับตัวนะครับก็คืออ่าตัวอ่า capacity นะครับลดลงลดลงครับลดลงเยอะเลยนะครับจากเอาเอาเอาง่ายๆจากการที่คูณดีกว่านะครับก็คืออ่าหมวก gumdrop นะครับหมวก gumdrop จากเดิมมันคูณสองนะตอนนี้มันเหลือคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ตัวหมวกตัวนี้ครับเนี่ยที่พี่ใส่อยู่เนี่ยหมวก demon นะครับจากเดิมมันคูณ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมอันนี้มันเปลี่ยนเป็นคูณ หนึ่งจุดห้าเอ้ยคูณสองที่ red field นะครับคือถ้าไปอยู่ในอ่าใน field ดอกไม้สีแดงเนี่ยมันถึงจะเพิ่มคูณสองเยอะไหมเยอะเยอะดิคูณสองอ่ะแต่ว่าตัว gumdrop พี่ไม่แน่ใจนะพี่ยังไม่ได้เอามาใส่แล้วก็ไปลองดูนะครับก็เดี๋ยวไปไปไปดูกันเองแล้วกันอันนี้ขี้เกียจวิ่งไปนะครับขอสรุปสั้นๆแล้วกันเพราะว่าพี่มีนัดกินหมูกระทะอย่างที่บอกนะฮะก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับขอเปิดโน้ตนิดหนึ่งนะครับก็ที่มีมาใหม่นะครับก็เป็นอ่า super star super star amulet ก็คือไอ้ดาวดาวตรงนี้ครับจากเดิมอ่ะมันเป็น diamond star amulet ใช่ไหมอันใหม่อ่ะมันเป็น super super star super star ก็คือ <laughs> ไม่ใช่ดารานะเว้ยนะฮะก็คือยังไงอ่ะเพิ่มความสามารถขึ้นมาอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอบินไปเลยแล้วกันอยู่ตรงไหนวะลืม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 อ่าอ่าเกือบหลงเกือบหลงโอเคนะครับเข้าไปเลยนะฮะแต่เดิมมันจะมีสี่ดวงนะครับก็คือฮะ gifted ห้าตัว gifted สิบอ่าสิบตัวนะครับ gifted ยี่สิบตัวอันนี้ gifted สามสิบตัวที่พี่ใช้อยู่นะครับบวกกับเงินพันล้านนะฮะกว่าจะได้ตรงนี้มาเนี่ยมันก็ยากเย็นแสนเข็ญแล้วนะครับ gifted สามสิบตัวนะครับพี่ต้องต้องเสีย legendary ไปไม่รู้กี่ตัวนะครับอันใหม่มาครับ gift อ่า gifted สี่สิบตัวครับ gifted สี่สิบตัวตอนนี้พี่มีสามสิบสามตัวนะครับเท่ากับพี่ต้องหาอีกเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวซึ่งไม่รู้จะไปเอาจากตรงไหนนะฮะเพราะว่าไอไอที่มีอยู่ก็ไอที่ซ้ำๆมันก็จะเป็น mythic อะ mythic ที่ซ้ำนะครับก็เป็นอะไรไม่อยากเปลี่ยนอะมันไหนๆมันก็มีแล้วอะถึงมัน ถึงมันจะไม่มีประโยชน์อะนะครับแล้วก็อะไรอีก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 ครับก็จะมีในส่วนของ field ไม่ใช่ field ดิเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ Mythic Meteor Shower นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่บินไปดูเดี๋ยวพี่บินไปให้ดูนะฮะเน้นสรุปไวนะเน้นเน้นสรุปไวนะครับ <laughs> ปกติกูก็สรุปไวอยู่แล้วนี่ฮะมันจะเป็นพื้นที่เหมือนอุกกาบาตสีม่วงๆนะครับตัวนี้นะครับก็คือปลดล็อกเนี่ยการปลดล็อกการใช้งานของมันเนี่ยก็คือเราต้องมีผึ้ง mythic นะครับสามประเภทนะครับก็คือสามตัวที่ไม่ซ้ำกันนะครับนะฮะแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับทุกๆยี่สิบสองชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้พี่ยังใช้ไม่ได้เลยเห็นปะเหลือสิบสี่ชั่วโมงนะฮะอันนี้ก็มาบอกกันแล้วกันนะยังไม่ใช้ยังเพราะมันยังใช้ไม่ได้ไง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันใช้ยังไงใช้ยังไงใช้ยังไงอืมจะอธิบายยังไงดีครับพี่ไปดูคลิปของตัวฝรั่งมา เอส ดี อะไรสักอย่างนะก็เหมือนเป็นฝนดาวตกลงมานะครับฝนตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับตัว Honeycomb Honeycomb จำได้ไหมที่ไปเปิดตรงตรง field clover ครับแล้วมันก็จะมี honey ตกลงมาฮะแต่อันนี้ครับเป็นอุกกาบาตสีม่วงตกลงมาครับพื้นที่พื้นที่แต่ละ field ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนนะครับแล้วก็มีการประกาศชื่อคนที่ใช้คนที่กดใช้เรียกใช้ตัวนี้ออกมานะครับเออก็ประมาณนี้นะฮะสรุปสรุปง่ายๆเนาะเอาเอาง่ายๆเลยแต่ว่าไอรายละเอียดลึกๆอะไรเงี้ยมันก็ลองไปหาดูเอาเองนะครับแล้วอ่ะอย่าลืมมีแพ็คใหม่นะครับมีแพ็คใหม่มานะครับใครสายเติมก็ไปเติมเอานะครับสำหรับพี่ไม่แนะนำเพราะพี่ไม่ได้เติมนะ <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไอ้ไอ้ลึกๆ หรืออะไรชัดเจนชัดเจนอะไรเงี้ยหรือว่าสามารถใช้อุกกาบาตได้แล้วอะไรเนี่ย พี่จะมาทำให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวอ่า super star amulet นะครับ เดี๋ยวพี่ทำแน่นอนนะครับ กับผึ้ง gifted อีก เจ็ด ตัวเองนะฮะก็เดี๋ยวเอา honey มาสุ่มมานะเอ้ยไม่ใช่ honey ดิ royal jelly มาสุ่มนะครับ ได้อยู่ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวพี่ไปกินหมูกระทะก่อนนะครับ โอเคสวัสดีน้องๆนะฮะ